There's a reason why we lose.
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็นะครับอยู่กับช่อง NayEuro Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มนะครับ เออช่องนี้เป็นช่องแก่งการสุ่มนะ สุ่มยังไงก็เกลืออย่างนั้นนะ อ่ามีอยู่นะครับ ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ruby นะครับ คือนี่คือรหัสของทางบ้านนะของคุณแบงค์นะที่ส่งมาให้นะ เออส่งมาให้สองรอบแล้วลองไปดูคลิปคลิปเก่าๆได้นะเพราะก็ส่งมาให้ผมรอบนั้นไปเปิด เอ่ออะไรสักอย่างนี่แหละเปิด เปิดกาชานี่แหละเออ โอเคนะครับ คุณแบงค์เขาจะให้ผมเปิดอีกนะครับสองหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ruby นะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นเวลาสี่ทุ่มนะครับ แล้วมันก็เพิ่มโอกาสตัวเก่งทั้งสองตัวเลยนะ คือลูเดียสนะฮะ skill คือถ้ามันมันทะลุอมตะบอกเลยว่ามันโอเคเลยนะ โอเคดีดีจัดเลยแหละ คือ skill buff อะดีอยู่แล้ว skill buff ดีอยู่แล้ว แต่ damage อันเนี้ยไม่โอเคเท่าไหร่นะ อืมไอ้นี้ผมยังไม่เคยเห็นความสามารถของมันเลยนะ ไอหยุดศัตรูปฏิบัติการชั่วคราวอ่ะ อืม แต่เนี่ยผมพอใจกับตัวนี้จัดเลย คือการฟันแบบโจมตีสุดพลังบอกเลยคือมันฟัน คือมันฟันไปอ่ะ แล้วศัตรูอ่ะจะกระเด็นถอยหลังด้วยแล้วติดชะงักตั้งห้าวินะ โอ้แล้วเป็น skill หลักด้วย skill หนึ่งโอ้โอเคเลย แต่ skill นี้ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ก็ดีนะ มีเปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นะ ก็โอเคนะฮะ ผมจะมาเปิดให้ได้เลยนะ มาดู rate drop ดีกว่า หนึ่ง หนึ่งจุดสามสองนะ rate drop ก็ โอ้โห หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสองหนึ่งเต็มเลยนะ โอ้โห รู้เรื่อง โอเค เราจัดกันเลยนะ เปิดสามร้อย ruby แรก เขาบอกว่าถ้า ถ้ามันได้รูเอ้ถ้าได้ เอ่อ ไอผมแดงอ่ะ ถ้าได้เอลิสจะจะคือคือคือพอเลยนะ อืม ถ้าได้เอลิสนี่คือพอเลยนะ จัดไป โบพีโกริมสะโอ้ย ริมหาดนะ โบย เดเนียล โอ้ไอเมื่อไหร่มึงจะออกไอเวนฮะ ขยะกาชาชิบหาย โอ้โห แวมไพร์ เอาละ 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 เงือกน้อย เอาละ โอ้โห บาบาริสต้า โอ้โห เมื่อไหร่มึงจะออกเนี่ยฮะ เมื่อไหร่มึงจะออกไอเวน โอเค เก้าร้อย ruby เหลือๆนะ สามครั้งนะ เราเปิดได้อีก ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะ อืมแน่ๆไม่หมายถึงสุ่ม หมายถึงสุ่มนะ ถ้าเปิดสามร้อย ruby ก็ได้ เอ่อ สามครั้งนะ จัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลย เอลิส เอลิส เดี๋ยวเราอ้าปากแล้วก็กดเลยดีกว่า เอลิส เอลิส โบไซมอน ทำไมได้แต่ขาประจำวะ อืมดังโก อืมนักรบผู้กล้าโอ้โห หนักหนักเข้มหนักเอาเรื่องเอาเรียบร้อยโอเคเจ้าสำราญเกมรู้สึก โคนี่ยูนิคอร์นโอ้โห เข้มหนักอุ้ยอันนี้กระชาพอยเหลือเยอะเลย โอ้เข้มหนัก ลูเดียสมาก็ได้ลูเบียลูเดียสมาก็ยังดีนะ เออ จัดไปอ่ะคราวนี้เป็นเจ็ดครั้งมั่งอันที่สามสามเดี๋ยวเริ่มใหม่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดจัดไป เอลิสอโบเอลิสอือหือ พวกนี้มันโอ้โหโรบินฮูด อืมในชุดน้ำแข็งเวมไพร์แมวกวัก อุลตร้าเลียวนะไอ้ซูเปอร์เลียวนาเจ็ดดาวเฮ้ยทำไมตู้นี้มันยับจัง เฮ้ยมันยับจัง เปลี่ยนตู้ดีไหม แต่ตู้นี้ผมเห็นนะเอลิสบ่อยออกบ่อยมากเลยนะดูตามกลุ่ม Line Rangers เนี่ยเอลิสออกบ่อยจัดเลย อ่ะช่างมันเถอะต่อแล้วกันตู้เดิมเนี่ยเผื่อมันมีโอกาสได้มากกว่านี้ โอ้โหโมตุส อืมอันต้าแมชชีนเกม เออ ไอเดนไอเดน โอริโอนาตอไม้บ๊อบในตำนานโอ้โหเหมือนเก่งอ่ะโอ้ยตอไม้ดับเบิลตอไม้ ยุคหิน อุ้ยนี่ไงนี่ไงได้เอลิสมาแล้ว เฮ้ยได้เอลิสมาแล้ว เอลิสเจ็ดดาว โอเคนะก็เปิดเสร็จแล้วนะเราจะไปลอง พี วี พี กันนะรหัสนี้อุ้ย อ่ะเดี๋ยวพาทัวร์รหัสนี้ก็ได้ โอเคนะอุลตร้าแมนไทกะนะโอ้โห ฟูของฟูจัดเลย นี่เกียร์อันนี้ มันเนี่ยเกียร์นี้ดีเลยนะดูตั้ง skill ตั้งเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ดูซิว้าวโล่สะท้อนจันทรา โอ้คิดมากี่ชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าเออถูกละ เออนะฮะ หืมเจ็ดแปดคิดมาแปดนะ โอ้โหมีเจ็ดดาวสองชิ้นนะโอเอเลนก็มีไทกะแบบตัวแบกนะไทกะ นี่เจมืดเนี่ยของจริงเนี่ยเรามาดูกัน ความแม่นยำรักษาตั้ง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้ามันบวก ถ้าบวกบัฟอันนี้ของมันอ่ะก็เกินไปร้อยแล้วแต่ ไม่น่าถึงหรอกนะ โอเคนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะก็มัน ก็มัน reset ลีกอยู่อ่ะ โอ้โหผมว่าดวงผม ยังไงวะ ดวงไม่ดีเลย เข้าเช็ค Ranger Pass สักหน่อย อู้ไปไกลจังวะของผมมันไปไม่ไกลเลย โอเคนะ โอเคงั้นนะฮะก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ โอเคลาก่อนนะครับสวัสดีครับ